สวัสดีจ้ะทุกคนวันนี้เลียมกับเดียวก็จะมากินต้มอึ่งไข่นะคะทุกคนไข่เต็มท้องเลยนี่
ตัวใหญ่มาก
แล้วก็จะมีอึ่งย่างมาด้วยจ้ะนี่อึ่งไข่ ไข่แบบแน่นๆเลยนะคะทุกคน มีน้ำจิ้มมาด้วยจ้ะทุกคนต้มแบบว่าแซ่บมากเดียวไปลุยมาจ้ะมาแซ่บๆกันเลย
อย่างแรกก็ต้องลองน้ำ
แต่ว่าอยากแต่รู้ไหมพี่อยากกินอะไร อยากกินอึ่งย่าง
สดแรงไหมน่ะ
นี่เดี๋ยวลองขอเปิดอึ่งย่างก่อนเดียวพี่อะ คนทำแม่งโคตรมานะเลย
อืม โชว์เขาเรียกโชว์ไข่ ไข่ใหญ่อย่างนี้แหละ หมายถึงไข่อึ่งไง อืม ต้องจิ้มน้ำจิ้ม
อร่อยจริงเลย
อืม
สุดจ้ะ ฝนตก เขาจับอึ่ง รอบนี้จัดตรงจัดตีนให้เรียบร้อย ใช่ น้ำจิ้มแซ่บเนาะ
แซ่บมาก โคตรแซ่บ อืม อุ้ย
ร่วงเลย ใส่ใบมะขามอ่อน แล้วก็ ใบอะไรไม่รู้
โอ๊ย ทำไมเนื้อมันเปื่อยยัง
เปื่อยดิโคตร
อึ่งเนื้อเปื่อยป่ะเนี่ย อืม
โรงเรียนเดียวยังไม่เปิดทุกคน แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ไปทำงาน เลยชวนมาถ่ายได้
อืมต้องเล่นตัวใหญ่ละ
นั่นแหละไข่โชว์ดิ
อืม
สุดจัดจ้ะ
อืม ไม่เห็น ไข่เยอะมากเลยอะ
เฮ้ยฉันจะชอบอึ่งย่างแล้วว่ะมันแบบ มันเหนียวดีว่ะ
เขาเรียกเหมือนไข่อะไรนะที่มันมีเยอะๆอะ อืมไข่ปลาแซลมอนเปลี่ยนสี
อ่า เร็ว เหมือนอยู่อ่ะ
อันนี้ที่จะกินทีครึ่งตัวเลย
เฮ้ยทำไมไข่เยอะจังวะเนาะ
ไม่รู้ตอนนี้มันจะเปื่อยเฮ้ย อืม
โอ้โหไม่แพ้จ้าไม่แพ้จ้านี่
เต็มปาก เมื่อกี้ครึ่งตัวนี้ต้องทั้งตัวแล้ว มันไม่พอดีคำ
เดี๋ยวมารอบนี้ทุกคน ใหญ่หลายจ้ะ
อืม
กินเก่ง เปื่อยของแท้ บอกเลย เอาเดี๋ยวเนาะ เปื่อยจัดเลย
เปื่อยมาก ยังไม่ทันยกเลยหลุดแล้วอะดูดิ เปื่อยเกินอะ เปื่อยจาน ดูขายังดิ้นได้อยู่เลย ดิ้ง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  อืม
เป็นอะไรที่แบบว่า มันมีความสุขมากเลยที่ได้กินอึ่ง
มันมีอึ่งที่แบบไม่มีกระดูกไหม
อึ่งพิการ แต่ก็เคี้ยวได้นะแต่ว่า ฟันพี่เพิ่งถอดมันเคี้ยวไม่ได้กลัวฟันล้มไง มันแข็ง
มันไม่ล้มแล้วลุกอ่ะ
ไม่ลุก นอนแอ่งแมงเลย ต้องมีข้าวเหนียวเนาะ
ก็แซ่บเลยอ่ะ
แบบไปได้ไปตลาด ชอบว่ะ
เดี๋ยวอึ่งปิว
ชอบที่แบบว่า พี่เอา <laughs> อ่ะย่างแล้วใช่ป่ะ แล้วก็ไปเอาไปเวฟนี่นะ อุ่นไง ฉ่ำมาก
อืม อืม อืม
เดี๋ยวยังไม่ได้กินข้าวด้วย
อืม
เออ น้ำไหม
อ้าว
บอกแล้วจะลืมน้ำ เป็นอย่างนี้เนาะ ชักจะติดใจอึ่งอันนี้ว่ะ ชอบมากเลย มันมีความหอมอ่ะ
ชอบไม่ชอบ
มันเหมือนย่างอะไรสักอย่างหนึ่ง
ชอบไม่ชอบไม่รู้แต่ดูการกิน
ไข่ดำเลยอ่ะ มันดีว่ะ เอาจริงๆตอนแรกอ่ะ มันเป็นสีสวยเดียว พี่เอาไปเว็บมาแกะอุ่นความร้อนอ่ะ ไข่ดำเลย <laughs>
อืม
เมื่อวานก็กินเหรอ ต้มเหรอว่าไง
อร่อยกว่า
ไม่อยากกินแกงอ่ะ
อืมมีใครไม่เคยเห็นตับอึ่งไหม อุ้ย
ตัวใหญ่มากินอ่ะ
เฮ้ย
ใหญ่จริงไม่รู้แบบ <laughs> เห็นไม่เคยเห็นใหญ่ขนาดเนี้ย ตอนที่เรียมสั่งมานะคะทุกคน ตัวมันอะน้อยมาก แถมยังไม่ค่อยมีไข่ แต่อันเนี้ยคือจับเองอะที่บ้านพอถึงฝนมันตกใช่ปะ ใหญ่มากอะ
อืม อืม อืม
กินไม่ได้ไข่ โอ้ย เหนียวอะ มันไม่ได้เหนียวหรอก หนังมันกรอบเนาะ
หนังมันยืดได้
เห็นตับแล้วมันเอ้ยเห็นไข่แล้วมันทำไม ดำจังวะ
ไข่โคตรดำอ่ะ
ย่างไงทุกคน อันก็จะดำประมาณนั้นเนาะ
อืม เต็มปากเต็มคำอีกแล้ว
เชื่อเลยว่าอึ่งย่างอ่ะ มันมันมากเลย มันจะมีความหอมอะเนาะ
จนดักจนเป่า
ต้อง
เนื้อจนเป่า
คืนนี้เราอาจจะคานออกมา
อ๋อเป็นอื่นเหรอ
คานออกมาแบบเป็นอึ่งเลย
อืม อืม
เดี๋ยวคือกินน่าอร่อยมาก
อืม อร่อยจริง
จริง เพราะว่าพี่ล่อไปเกือบหมดอิ่มเลยว่ะเพราะว่าเหมือนไข่พอกินน้ำไปแล้วไข่จะเริ่มบืน <laughs> เหมือนจริงว่ะเหมือนไข่กุ้งอะ ไข่แซลมอน แต่นี่เป็นอาหารแบบว่า พื้นบ้านที่ อร่อย กินน้ำ เราจะไปละ ก็จะกลายไผ่ <laughs> เราจะกลายเป็นอึ่งแล้วความรู้สึกตอนนี้ รสชาติอร่อยมาก อาจริงๆเลยไม่ได้ทำนะทุกคนเพื่อนเอามาให้ แล้วทำมาให้เรียบร้อย ทำมาแบบน่ากินอะสะอาดหมดจด ไปจ้ะไปจ้ะ <laughs> กินอึ่งลิ้นพันแล้วอะเรียมก็อิ่มแล้วนะจ๊ะทุกคน ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้ะบ๊ายบาย